นี่คือความชัดเจนที่ใส่สารสาหร่ายฮิวมิก สวยมันวาวตาลายใหญ่นะคะ และที่สำคัญก็คือโครงสร้างใบแผ่บานลำต้นตะโพกของต้นปาล์มเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
วันนี้นะคะเรามาถ่ายสวนปาล์มที่อยู่คลองลุอำเภอกันตังเขาเรียกว่าบ้านบางเตา
บางเตาบาง เออ
นะคะ จะให้ดูว่าต้นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีลูกเลยนะคะ
มีอยู่ไร่เดียว
มีอยู่1ทลาย แต่ตอนนี้ใส่ไปประมาณ
3 เดือน
3 เดือนนะ คือรอบคอ แล้วก็เขาเรียกว่าแทงทลายใหม่ด้วยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ ดีไหมคะ
ได้
นะนี่เจ้าของสวนก็คือคนนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เจอนางริ
ชื่อ
อยู่นั่งรีตรุ่มเจือค่ะอยู่บางเตา
ปาล์มตรงนี้จำนวนกี่ต้นคะ
32 ต้นค่ะ
36 ต้น ก่อนหน้านี้เราตัดเราได้รับผลผลิตไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เท่าไหร่เอ่ย
อะไรแต่ว่าได้ที่โรยกว่า
ได้คิวเป็นแล้วแต่ว่าได้ที่รอยกว่าเล็กไม่ได้คิวเป็นได้แต่เลย
ได้70 บาทได้ไปได้เลย
อ๋อ ก่อนแต่ว่า
70 บาท
โอ้70 บาทนะ ก็คือพอเรามาใส่ปุ๊บเนี่ยเราได้400-500ขึ้นมาแล้ว
เออ
วันนี้ใส่เพิ่มใช่ไหมคะเอาวันนี้ใส่เพิ่ม ดูวิธีการใส่ง่ายๆนะคะใส่ให้ดูเลยค่ะผู้ช่วย
ผู้ช่วยนะคะ
อ่ะโรยเห็นไหมคะ
เร็วมากนะคะ1ช้อนผ่านไป
ช้อนที่ 2
ช้อนที่2นะคะ
ช้อนต่อไปช้อนที่
จนที่ 3
3
ไปตายแล้ว 1ต้นนะคะไม่ถึง2วินาที
ที่
วิธีการใส่ปุ๋ย
ตอนนี้ไม่เป็นลูกนะคะตอนนี้ไม่เป็นลูกเป็นขึ้นมาแล้วค่ะ
วิธีการใส่ปุ๋ยง่ายมาก
แต่เนี่ยก่อน
ตอน
ต้นนี้
นี้ไม่เป็นเลย
นี้ไม่ค่อยเป็นลูกนะคะ
ไม่เคยมีลูกเลย
ไม่เคยมีเลยนะคะ
ไม่เคยมี
อ่ะอีกต้นค่ะอีกต้นนึงใส่อีกต้นนึง โอ้อยากสุขสบายอยากเป็นชาวสวนที่ New Normal
โรคนี้ตาย
นะคะลองใช้ดูนะคะ สาหร่ายฮิวมิกคิวเพนของเรา
ตอนนี้ปั๊มกระเทยนะคะ
ปรับสภาพดินให้
อ๋อ
ปั๊มกระเทยไม่เคยเป็นลูกนะคะ
สมบูรณ์นะคะดูแลปาล์มที่ไม่เคยออกลูกเลยตั้งแต่ปลูกมานะ
นี่พอใจเป็นเลย
เป็นกระเทยเป็นตัวผู้
ใจไม่ได้แกไม่ได้ 3 เดือนที่ใจวันที่7นู้นได้3
ไม่มีอยู่จริงนะคะ
เดือนนะมันมาใจ
ปัจจุบัน
มาดูต้นต่อไปนะคะ
จะเจอกันไม่มีไม่
อันนี้กระเทยอีกแล้วนะคะ ปาล์มส่วนนี้แปลงนี้มีแต่กระเทยค่ะ
ไม่มี
1 ช้อนผ่านไปนะคะ
ลูกไม่มีที่นะคะ ก็เละรัก3 เดือน
ค่ะ2ช้อน3ช้อนนะคะ
อ้าวพามาดูสวนปาล์มนะคะวันนี้พามาดูสวนปาล์มนะคะไหนกระสอบปุ๋ย
ไม่ถึง2 วินาทีนะคะ 1ต้น
ต้องที่ยาต้องที่ยา
เห็นไหมคะ ไม่เห็นกระสอบปุ๋ยนะคะ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
มีผู้ช่วยค่ะมีผู้ช่วยมาใส่อ๋อนี่ไงถุงแค่นี้เองนะคะ
สารสลายฮิวมิกสูตร2 นะคะ นะคะเรามาดูต้นนี้นะคะก่อนหน้านี้ไม่เห็นลูกไม่มีลูกนะคะแต่ณปัจจุบันนะคะ2เดือนผ่านไปนะคะวันนี้เราก็มาใส่ในสาหร่ายฮิวมิกครั้งที่2นะคะลูกออกมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะคะก่อนหน้านี้ก็ลูกก็จะประมาณนี้นะคะเป็นเชื้อราค่ะลูกจะเป็นเชื้อราค่ะแล้วก็หลุดร่วงได้ง่ายแต่หลังจากที่ใส่สารสาหร่ายฮิวมิกเข้าไปนะคะลูกก็จะมันเงางามนะคะแล้วก็หนามก็จะสั้นนะคะหนามเม่นก็จะสั้นนะคะ แทงลูกมาเยอะส่วนโครงสร้างใบก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากและต้นนี้นะคะเมื่อก่อนอาจจะค่อนข้างที่จะเหลืองแต่ตอนนี้นะคะในเรื่องของ ต่างใบนะคะ มีความเขียวแล้วก็เริ่มแตงช่อที่เป็นลูกออกมานะคะ เห็นได้ชัดเจน เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนี่ไงคะ เมื่อก่อนไม่เป็นนะคะ ตัดครั้งละได้ประมาณ70 บาท ปาล์มประมาณ1ไร่ อายุก็ประมาณ4ปีนะคะเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่คือความชัดเจนที่ใส่สารสาหร่ายฮิวมิก สวยมันวาวตาลายใหญ่นะคะ และที่สำคัญก็คือโครงสร้างใบแผ่บานลำต้นตะโพกของต้นปาล์มเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะต้นนี้ก็อยู่ในร่มเงาต้นอื่นๆยังไม่แต่งช่อดอกออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องการผสมเทียมในลำต้นนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าต้นนี้ไม่ได้รับแสงนะคะ อยู่ในร่มเงาของพืชอื่นๆเรามาดูต้นนี้อีก ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกก็ออกมาเยอะนะคะ ถือว่าในเรื่องของนวัตกรรม QPlant ของบริษัท QU นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องแบก ไม่ต้องหาม ไม่ต้องจ้างคนแบก 1 ถุง 1 กิโล เราก็ตักขึ้นมาโดยใช้ช้อนแค่ 1 ช้อนเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในสวนปาล์มสวนยางของเราได้เลยนะคะ เทียบเท่า 1 ช้อนเท่ากับ 1 กิโลค่ะปาล์มแปลงนี้จะเป็นปาล์มที่ทรุดโทรมมากนะคะ ขาดการดูแลมาตั้งแต่เริ่มปลูกเจ้าของก็เป็นผู้หญิงแก่ๆนะคะ ท่านเองก็ได้ทดลองใช้แค่ 2 เดือนเอง ชัดเจนมากค่ะสำหรับการมาเยี่ยมชมแปลงปาล์มน้ำมันนะคะ ที่ขาดการดูแลมาตั้งแต่เริ่มปลูกได้ประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม หรือต้องการข้อมูลในเรื่องของสารอาหารพืชQPlant ติดต่อแล้วก็ทักแชทมาหาพี่กฤชพรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ